ของเรานะครับกับเฮียซีและหนูนุนิว เฮีย มาเลย
สวัสดีคร
สวัสัดีค
บ
สวัสดีครับ
รั บ
เดี๋ยวเชิญคุณปุ๋ยคุณตั้มด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อาส่งส่งส่งเสียงต้อนรับหน่อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขยับขึ้นมาข้างหน้านิดนึงนะครับเดี๋ยวขอเซ็ตเก้าอี้แป๊บหนึ่งนะครับน่ารักไหม
ครับ
หอมหวานไหม เออนะฮะ ในจอกับตัวจริงอันไหนน่ารักกว่ากัน ทั้งคู่เลยเลือกไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นให้เฮซีแล้วก็น้องนุ่นนิวเนาะทักทายนะครับท่านผู้บริหารแล้วก็แฟนๆทุกคนเลยครับ
ครับก็สวัสดีท่านผู้บริหารครับ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็แฟนๆที่น่ารัก แล้วก็หอมหวานทุกคนเลย
อ่า
หอมหวานมาก
หมายถึงป๊อกกี้เหรอครับเฮียซี
ใช่ครับหมายถึงป๊อกกี้ฮะ
อ๋อโอเคเห็นยืนใกล้กัน
ก็สวัสดีผู้บริหารแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมแล้วก็แฟนๆซนๆแล้วก็แฟนๆป๊อกกี้ทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาหอม หวาน
ครับผมแหมเฮียซีเว้นวรรคอะหลายคนก็ตกใจเลยนะฮะเออหอมหวานเนาะไปกับป๊อกกี้ของเรา
ใช่ครับหอมหวาน
โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเชิญทุกท่านนั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะ โอเคนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออนุญาตถามทางด้านของคุณปุ๋ยนะครับเพิ่มเติมฮะครั้งนี้กับคู่นี้เลยครับ GlicoFriend ของเราเฮียซีกับหนูนุนิวนะครับเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับการที่คัดเลือกสองท่านนี้มาร่วมงานกับป๊อกกี้ครับ
เอ่อต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าด้วยความตั้งใจของกูลิโกะนะครับบริษัทเรากับแบรนด์ป๊อกกี้นะครับเราก็อยากจะพยายามหาคัดสรร
อืม
คนที่เป็นตัวแทนนะครับหรือคู่ที่เป็นตัวแทนที่ส่งความสุขในนามของเราไปสู่ผู้บริโภคเมืองไทย
อื
นะครับตอนนี้เราก็มีขั้นตอนเยอะมากนะในการที่จะคัดเลือกจนกว่าที่จะมาถึงคุณคุณซีกับคุณนุนิวนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองท่านผมคิดว่า
ม ครับ
มี character ที่สามารถเป็นตัวแทน
อ่า
นะครับเนื่องจากว่าเขาผมว่า โดยเฉพาะยิ่ง Gen Z
อืม
นะครับแล้วก็ Young Generation เนี่ยชื่นชอบ
ครับ
ทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาเขาเป็นตัวแทนของเราได้เป็นอย่างดีนะฮะที่จะเข้าถึงผู้บริโภคกลุ่มที่เราต้องการสื่อไปถึงนะครับ
<laughs> เฮียซีตกใจเลยเหรอฮะ ครับ อืมก็ถือว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ Gen Z แล้วก็เหมาะสมเหมาะไหมทุกคน ต่อจากนี้เราจะกินอะไรนะ ครบถ้วนนะฮะยอดเยี่ยมสมบูรณ์แบบที่สุดนี่เฮียซียกนิ้วให้เลยนะฮะอ่ะทีนี้กลับมาที่คุณตั้มนิดหนึ่งนะครับต้องถามว่าทำไมต้องเป็นคุณซีแล้วก็นูนิวฮะอ่ามุมมองของคุณตั้มบ้างครับ
จริงๆแล้วก็เหมือนที่ทางพี่ปุ๋ยบอกไปอะค่ะว่าขั้นตอนในการที่เราจะเลือก GlicoFriends ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ครับผม
ยากมากกว่าจะผ่าน regional ที่อยู่ที่สิงคโปร์โอ้โห โหดหินสุดๆเราต้องทำการบ้านเยอะมากๆ
<laughs> ครับ อืม
แต่สิ่งหนึ่งอะค่ะที่เราปฏิเสธไม่ได้คือภาพลักษณ์ของน้อง character ของน้องที่เขาเนี่ยตรงกับแบรนด์ของกูลิโกะแล้วก็
อืม
core value ของทางบริษัทเป็นอย่างยิ่ง
อืม
น่ารักไหมคะ
น่ารักไหม
หล่อไหมคะ สดใสไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ ไม่จำเป็นต้องให้แบรนด์บอก ทุกคนผู้บริโภคในนี้บอกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าทำไมเราถึงต้องเรียก ซีและนูนิวมาเป็น GlicoFriends ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเราค่ะ
คุณต้องปรบมือกับป๊อกกี้ดังๆแล้วโอ้โห เหมาะสมทุกประการทั้งความน่ารักความสดใสของเขานะครับอ่ะทีนี้ต้องถามเจ้าตัวละ GlicoFriends ของเรานะฮะทั้งซีแล้วก็นูนิวนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างฮะที่เขาแบบมีงานติดต่อให้แบบมาเป็น GlicoFriends ของเราครับเริ่มจากใครก่อนดี อ่ะเฮียซีแล้วกันเนาะเฮียซีนะเป็นยังไงใครก่อนดีใครก่อนดีฮะ
กำลังตกตะลึงกับท่านผู้บริหาร
ครับ
<laughs> รู้สึกเป็นเกียรติมากที่แบบว่าได้ฟังบนเวทีครับผมที่เลือกเราทั้งคู่มาก็บอกเลยว่ากูลิโกะเรารับประทานกินตั้งแต่เด็กครับผมเรารู้สึกว่า
อืม
มันอร่อยมากและมีหลายรสชาติด้วยแล้วรู้สึกครั้งแรกที่ติดต่อมา เอ๊ะ กูลิโกะเขามี friend ด้วยเหรอ เพราะว่าปกติกูลิโกะเขาไม่ได้มี friend ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่เขาเลือกเราทั้งสองคนมากๆครับผม
อ่า อืมอัพปรบมือกับเฮียซีของเราหน่อยนะครับ นี่มาที่หนูนุนิวบ้างนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากเลยครับ ดีใจมากๆ เพราะว่าผมเป็นสายทานอยู่แล้วด้วยครับ
อ่า
ยิ่งขนมนี่ยิ่งชอบเลยครับ แล้วก็บวกกับผมทานป๊อกกี้มาตั้งแต่เด็กแล้วด้วย ชอบทานทุกรสเลยครับ มีเป็นสิบสิบรสเลย
โอ
ชอบทุกรสเลยไมันจะทั้งช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ชาเขียว
้ อืม
คุกกี้ มีแอลมอนด์ด้วยแล้ววันนี้มีรสใหม่ตั้งสี่รสครับ
อ่า โอ้โห ใช่ Pocket Punch นะฮะ
ใช่ครับ
อ่านะครับแสดงว่าชอบอยู่แล้วจริงๆคนนี้นุนิวเรื่องกินก็ไม่แพ้ใครแต่เรื่องหัวใจทำไมแพ้เฮียก็ไม่รู้นะฮะ
ครับ หัวใจทุกคนก็แพ้ป๊อกกี้เหมือนกันครับตอนนี้เออ
เจ๋ งอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นคุณตั้มฮะสองคนนี้คือเหมาะสมเลยเนาะจริงๆ character ต่างๆนี่คือใช่เลย
มากค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะเราก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกันเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องแบบมีโอกาสได้เจอกับซีนุนิวบ่อยๆแน่นอนในปีนี้รอติดตามมาได้เลยนะครับทีนี้ฮะมาพูดถึงภาพยนตร์โฆษณาเมื่อสักครู่เออคุณเล่าบรรยากาศนิดนึงตอนไปถ่ายทำเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ที่เราได้ชมกันไปเมื่อสักครู่
สนุกมากครับผมทีมงานน่ารักมากครับผมแล้วก็เป็นการถ่ายทำที่แบบว่าแชร์
ครับ
happiness moment กันผม
อืม
แชร์ความสุขให้กับทุกคนครับผมรู้สึกว่าเป็นการถ่ายทำที่สนุกมากแล้วรู้สึกว่าในสิ่งที่ยากสำหรับเราก็คือการกัดป๊อกกี้ มันต้องมีจังหวะของการกัดป๊อกกี้ฮะ
อ่า
ใช่
แล้วมันจะมีเสียงป๊อกป๊อกด้วยนะ
ใช่
คุณรู้เปล่าว่าป๊อกกี้เนี่ยมาจากเสียงนี่แหละ การกัดเนี่ยทุกครั้งเนี่ยมันคือเสียงป๊อกป๊อกใช่ไหมครับคุณตั้มอ๋อนี่คือเสียงนี้เลยนุนิวนะครับรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ
อิ่มครับ
<laughs> คุณทานไปกี่กล่องไม่ถามไม่แท่งนะฮะทานไปกี่กล่อง
ทาน ทานไปเยอะมากเลยครับในซีน
<laughs> ครับ
ทานมาเยอะทานมาเยอะ
ก็ทานแล้วในซีนที่แบบต้องกัดก็ทานแล้วออกมาข้างนอกก็กินอีกครับ
อ่า
สนุกมากเลยครับวันนั้นเหมือนมีแต่ความแบบสดใสมีแต่ความหวานของป๊อกกี้ครับสนุกมากเลยครับ
อืม ครับผมคือมันมันอร่อยด้วยเนาะแล้วก็สามารถทานได้เรื่อยๆมีหลายรสชาติให้เลือกด้วยอ่ะทีนี้ คุณซีกับหนูนุนิวครับวันนี้ถ้ามองไปรอบๆด้านหน้าจะเป็นป๊อกกี้คาเฟ่เดี๋ยวคุณจะได้ไปด้วยนะแล้วก็ด้านซ้ายมือของคุณจะเป็นป๊อกกี้ช็อปนะครับเดี๋ยวจะให้ซีกับนุนิวไหนช่วยแบบว่า ป้ายยานิดนึงซิเพราะวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยเชิญชวนเหล่าซนๆแล้วก็ทุกคนไปช็อปกันนิดนึงอ่า มาได้เลยครับยังไงดีนะครับ
หนูป้ายยาเก่งมากอ่ะหนูป้ายเลย
โซนโซนนานานุมามีซันชายครับ
อืมครบเลย อ่า
ขอบคุณครับ ในวันนี้ก็อยากเชิญทุกคนครับมาช้อปปิ้งป๊อกกี้กันเยอะๆเลยครับนี่มีป๊อกกี้คาเฟ่ป๊อกกี้ช็อปเมนูเครื่องดื่มน่าทานมากๆเลย
ครับ
นี่คนนี้มีกล่องป๊อกกี้อยู่ในมือด้วย
โอ้นี่ช็อปแล้วช็อปแล้ว
ช็อปเรียบร้อยแล้วดีมากเลยครับ
อื ม
รับรองช็อปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนป๊อกกี้เขาอร่อยจริงๆครับ
โอ้โห
โอ้
นี่ชอบไหม อืม
ชอบเหมือนกันครับผม
หมายถึงว่าชอบป๊อกกี้
ชอบป๊อกกี้
ครับ อ่ะเฮียซีเฮียซีนิดนึงนิดนึงนะครับป้ายยาหน่อยป้ายยาหน่อยวันนี้โปรโมชั่นพิเศษด้วย
ฮะ ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมยังมีคนที่ดูทางไลฟ์ด้วยนะครับผมใครที่อยู่แถวนี้สามารถแวะมาได้นะครับผมแล้วก็มาช้อปปิ้งกับ Shopee เอ้ยไม่ช้อปปี้ป๊อกกี้แหมพูดติดปากเลย
ครับช็อปออนไลน์ได้
อันนี้รู้สึกช็อปออนไลน์ได้ช้อปปิ้งช้อปปิ้งครับ
ช็อปออนไลน์ได้ได้ครับได้ได้ได้
ช้อปปิ้งกับป๊อกกี้ครับผมแล้วก็สามารถมาอุดหนุน
เขินเลยอ่ะเฮียเขินเลย
เสียหลักเลยตอนนี้ครับผมมีป๊อกกี้คาเฟ่ด้วยครับให้มาอุดหนุนครับผม
นะ ได้เลยครับฮะขอบคุณเฮียซีด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะได้ไป ร่วมสนุกกับซีแล้วก็นุ่นนิวกันต่อนะช่วงนี้เดี๋ยวให้ทางคุณปุ๋ยได้ฝากเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะสำหรับ ป๊อกกี้ของเราครับแล้วก็ GlicoFriend ของเราด้วยครับเชิญครับ
ก็ฝากแฟนๆป๊อกกี้นะครับแล้วก็ผู้บริโภคเมืองไทยทุกท่านกับรสชาติใหม่ทั้งสี่รสชาติของป๊อกกี้ครัชด้วยนะครับแล้วก็ถ้ารักซีรักนูนิวก็ฝากรักป๊อกกี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับท่านผู้บริหารของเราทั้งสองท่านนะครับต้องขอขอบคุณครับคุณเฉลิมพงษ์ ณรงค์สุวรรณนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยกูลิโกะจำกัดและคุณดวงกมลชุติกาวิทย์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทไทยกูลิโกะจำกัดนะครับขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับ ขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสได้ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันเนาะนะครับเดี๋ยวเราเชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนนะครับอ่ะส่วน
ตรงนี้เลยเหรอ
เชิญ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ จริงๆนะครับมาเลย มา อ่า เอาละครับตอนนี้ผม
ผมชอบโซนนี้ละกันครับ
อ่ะป๊อกกี้คาเฟ่โซนเอสซีชอบโซนไหนครับ
ชอบชอบโซนคาเฟ่เหมือนกันครับผมเพราะรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดีมันเป็นเครื่องดื่มแบบหลากหลายประเภทแล้วก็มีส่วนผสมของป๊อกกี้ให้แบบลิ้มลองกันครับอยากให้ทุกคนได้ลองชิม
เหมือนกันเลยเนาะ อืม ได้เลยเนาะก็ถ้าอยากจะเติมความสดชื่นกันก็เชิญได้ที่ป๊อกกี้คาเฟ่หรือถ้าอยากจะช็อปผลิตภัณฑ์ของป๊อกกี้วันนี้ก็ราคาพิเศษมากๆกับป๊อกกี้ช็อปของเรานะครับวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะฮะเอาล่ะวันนี้ไม่ได้แค่พูดคุยอย่างเดียวคุณสองคนยังเตรียมอีกหนึ่งความพิเศษมาด้วย คืออะไรครับคุณ อ่า
เพลงครับ
อืม วันนี้เตรียมเพลงมาด้วย
ใช่ครับ
อ่ะ
ลองดูเพลงนี้เพลงป๊อกกี้ไหม
เป็นดีไหมเป็นดีไหม
เพลงนี้ก็น่ารักครับเพลง
อ่
เพลงป๊อกกี้น่ารั
ป๊อกกี
า
ก้มากฮะ
ได้เลยนะครับอ่ะโซนโซนอยากฟังเพลงกันหรือยัง อ่าพร้อมไหมครับ
เสียงเหมือนยังไม่อยากเลยครับ
นั่นน่ะสิ
อยากฟังไหมครับ
โอ้โห เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ซีนุนิวไปเตรียมความพร้อมแป๊บหนึ่ง
ครับ
ดีไหมดีไหมวันนี้เตรียมเพลงมาเยอะมากเจ็ดสิบกว่าเพลงนะทุกคนนะครับร้องกันยาวๆต้องขอไปเตรียมนิดนึง
ครับ ใช่ครับต้องเตรียมเตรียม
ทำคอนเสิร์ตได้เลย
ได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวให้พักผ่อนด้านล่างก่อนนะคร
คัรับเดี๋ยวเจอกัน
บขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
น่ารักมากสดใสมาก นะครับเนาะสดใสมากเลยอ่ะแบบความสุขคูณสองจริงๆอ่ะ
ใช่วันนี้ทุกคนน่ารักมากทุกคนช่วยเราร้องแล้วก็กรี๊ดกันดังมากครับวันนี้
เออ ครับผมรักซีนุนิวและต้องรัก ยอดเยี่ยมที่สุดนะฮะอ่ะเอาล่ะมาถึงช่วงนี้ครับหนึ่งกิจกรรมที่เชื่อว่าทุกคนรอคอย
อร่อยครับ
อร่อยเนาะ
อร่อยทุกรสเลยครับ
จริง
อันนี้แบบ
อืมมีความหอม
อัลมอนด์เคี้ยวแล้วกรุบกรุบ
ครับ
กรุบกรุบเลยครับ
แล้วก็เป็นแบบช็อกโกแลตนัวด้วยนัว